ภายใต้การนำของ ว่าที่ร้อยเอกธียพุทธเพาะรักษาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนภูพระบาทวิทยา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนภูพระบาทวิทยา องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูผู้ปกครองนักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำและพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับชุมชน ท้องถิ่นและการเปลี่ยนแปลงของโลกอยู่ตลอดเวลา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โรงเรียนได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนมีการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม ตามบริบทของรายวิชาและครูผู้สอน หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้สนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายของนักเรียนตามบริบทของรายวิชาและครูผู้สอน
มหาวิทยาลัยพะเยาจำนวนหกคน ระหว่างวันที่ หนึ่ง สอง และ เจ็ด
ความเสียหายและดำเนินการ สำหรับวันนี้เราพบกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้อย
หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดให้มีการนิเทศ ภายในสถานศึกษาและจากสำนักเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานีอย่างมีระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้นำผลการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ไปแก้ปัญหาหรือพัฒนาจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ ใกล้แก่การทำวิจัยในชั้นเรียน การปรับปรุงหลักสูตร ให้เข้ากับบริบทของผู้เรียนและท้องถิ่น สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านงานวิชาการโรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษามาใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนตามนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด
สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์แสงรุ้ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เลขที่ หก วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับยีนและโครโมโซมครับ
ด้านงานบุคคลโรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศต่างๆของครูและบุคลากร ทางการศึกษาให้เกิดความคล่องตัวอิสระภายใต้กฎหมายระเบียบต่างๆ การประเมินผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลข้าราชการครูและลูกจ้าง ด้านงบประมาณโรงเรียนได้ดำเนินการใช้จ่ายตามแผนปฏิบัติการประจำปี อย่างคุ้มค่าเหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน มีความโปร่งใสถูกต้องสามารถตรวจสอบได้ โดยยึดระเบียบการเงินและระเบียบพัสดุ และด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนได้ส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงาน ตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลไม่ว่าจะเป็น งานธุรการ งานข้อมูลสารสนเทศ การประสานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา งานบริการสาธารณะ การดูแลอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมและงานอื่นๆ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี ในด้านกิจการผู้เรียนและส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน โดยมีการประชุมชี้แจงบุคลากรและคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียน โดยออกเยี่ยมบ้าน ออกติดตามเพื่อให้เห็นสภาพจริง นำข้อมูลที่ได้เข้าสู่ระบบคัดกรอง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อกำหนดกลยุทธ์แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำสารสนเทศ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อใช้เป็นเครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารด้านการศึกษาของโรงเรียน สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนได้ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้จัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมมาใช้ในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนได้ส่งเสริมการสร้างและพัฒนาเครือข่าย ในรูปของกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่ายพัฒนาการเรียนรู้ มีการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดการระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการในรูปของกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ในการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชนเพื่อเป็นการเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนามีความรู้ความสามารถ ในด้านภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล บุคลากรมีขวัญกำลังใจได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคงและก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียน ครู และสถานศึกษาเกิดความภาคภูมิใจดังนี้ ความโดดเด่นในด้านทักษะดนตรี โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนแสดงความสามารถในด้านดนตรี โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความชอบและความสนใจ ในด้านดนตรีพื้นเมือง เช่นวงอังกะลุง และดนตรีสากล ที่เน้นให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ ในด้านทักษะการร้องเพลง และทักษะการเล่นเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ สามารถรับจ้าง เพื่อเป็นการหารายได้ระหว่างเรียน ตอนที่สองระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการดำเนินงานสุขหาดีมีความสุข หนึ่ง วิธีดำเนินการ สุขหาดีมีความสุขเฟสสอง โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ สุขหาดีมีความสุข ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งมีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลักห้าสอได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม เพื่อให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัย ต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนและครู ส่งผลให้เรียนดีมีความสุขอย่างถ้วนหน้า
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. D J's passed out in the yard. Bobby's on the barbecue. This a hickey or bruise. Pictures of Last night ended up online. I'm screwed. Oh well. It's a blacked out blur, but I'm pretty sure it ruled. Damn.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโรงเรียนภูพระบาทวิทยา
วันนี้นะคะเราจะพาไปดูห้องน้ำสะอาด Happy Toilet ตามหลักห้าสอสุขาดีมีความสุขค่ะ ไปกันเลย สุขาดีมีความสุขในหลักห้าสอมีดังนี้ค่ะ
สอที่หนึ่ง สะอาด หอมสดชื่น
สอที่สอง สะดวก
สอที่สาม สบาย
สอ ที่สี่ สุขลักษณะ
สอที่ห้าสวยงาม ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Happy Toilet สุขาดีมีความสุขตามหลักห้าสอค่ะ
สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียนครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง สองจุดหนึ่ง ในด้านเชิงปริมาณ มีจำนวนห้องน้ำชายที่สวย สะอาดแห้งหอม และถูกสุขลักษณะเพิ่มอีกหนึ่งจุด ครูและนักเรียนร้อยละแปดสิบให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนร้อยละแปดสิบมีความพึงพอใจ และมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ สองจุดสอง ในด้านเชิงคุณภาพ โรงเรียนมีระบบการบริการห้องน้ำที่สวยสะอาดแห้งหอม และถูกสุขลักษณะตามโครงการสุขหาดีมีความสุขส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่สองการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ หนึ่ง การดำเนินการขับเคลื่อนมาตรการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา โรงเรียนได้สนองนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด ในเรื่องของมาตรการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา โดยได้ดำเนินการในรูปแบบของกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดขึ้น โดยผลจากการดำเนินการ และประเมินนักเรียนเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง การดำเนินการขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนได้สนับสนุนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยให้ครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษผ่านกิจกรรมการเข้าค่าย English Camp สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยเอกทิยพุทธเพาะรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนภูพระบาทวิทยา ได้ประพฤติปฏิบัติตนยึดมั่นเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาวินัย คุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษา ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดด้วยความเสียสละและทุ่มเท